เมื่อคุณเอาผงถ่าน แป้งน้ำมันเครื่องน้ำปลา มารวมอยู่ในคลิปเดียวกัน มันจะเละขนาดไหน
ไอ้เงี้ย
กราบสวัสดีพี่บอลของ Ozrealman ทุกคนค่ะช่วงนี้เด็กๆเขาปิดเทอมวันนี้เราก็เลยจะพาทุกคนย้อนกลับไปสู่วัยเด็กสมัย
ย้อนอีกแล้วเหรอรอบไปแล้วกูเป็นพะโลง รอบนี้กูเป็นอะไรอีกอะ
อ้าวคุณครู ดีครับ
ใช่
อ้าว
เพราะว่าตอนเด็กๆเนี่ยคุณจะต้องแบบตื่นนอนมาแต่งหน้าแต่งตัวทาแป้งใช่ไหม
เด็กเขาไม่แต่งหน้า
แต่งหน้า
เขาเล่นอะไร
แต่กูอยากให้แต่งไง กูอยากให้แต่งเด็กรุ่นแบบอยากให้แต่งแล้วก็ใส่ชุดใช่ไหมแล้วก็มีคุณแม่มาป้อนข้าวเอาข้าวให้กิน แต่ว่าวันนี้ ถ้าคุณกำลังแต่งตัวอยู่แล้วมันเสือกมีพายุเข้าล่ะ จะเป็นอย่างไร
ก็ไม่ต้องไปเรียนดิ
ประเทศอะไรกูอยู่ประเทศอะไร
ก็อยู่บ้าน
มาโอนาออกกันว่าใครจะได้เป็นเด็กคนแรกที่จะได้แต่งตัวก่อนใช่โอนา
ออกขาวออกขาวออกขาว
อ้าวดำสอง ดำสอง
ยาวยิงยาวเป่าเป่ายิงชุ่ม
เฮ้ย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 
โอ้ยสัตว์เอ้ย
ไม่หยุดไม่หยุดทำไมพ่อแข็งวะวันนี้ มาเป่ายิง
ใจตรงกัน หรือเปล่า
ทำไมมึงยิงชุ่ม เมื่อกี้ฉันไม่ยอมออกคอนี่เขาไม่ยอม
เฮ้ยแล้วปลาร้าให้พ่อแกเล่นได้เหรอ
เฮ้ย
เล่นก่อนดีกว่าจะได้จบ
เล่นได้
เนี่ยแล้วหลังๆนี่มันไม่มีที่เลือกแล้ว
พ่อตามคิวสิ
ตอนแรกแต่เมื่อกี้มึงแพ้
อยากเล่นก่อน อยากเล่นก่อน
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
อยากใช้อำนาจ
เดี๋ยวเราจะจับเวลากัน1 นาทีนะคะชาติแต่งตัว
จับเวลา
เร็ว
ฝากตัวรับใช้นายเป่าหัวผู้ขวางทางเดินนาย
เดี๋ยว โอ้โหเยี่ยมกินเป่าอะไรกินเป็นไงกิน
เป็นไงมาเทมา ไม่ได้เลยผ่านมาไม่ได้เลยฮะ
เอานะโอเค
1 2 3
ไป
หมดเวลา หมดเวลาแล้วอ่ะ
แต่งตัวได้แค่นี้
เดี๋ยว
หมดเวลาแล้วอุตส่าห์ต่อให้ด้วยเมื่อกี้
ยังไม่ได้แต่งหน้าเลย
ต่อไปแต่งหน้าได้แค่ไหนแค่นั้น1 นาทีใช่ไหม
แต่งหน้านะ
แต่งหน้า
1 2ไป
รุนแรงเหลือเกินเกินใจของคนจะทน
ไหนวะ
อ้าวดำดงมาไงเนี่ย
เดี๋ยว กูยังไม่ได้ทาปากเลย อีกหน่อยเดียวเอง
หมดเวลา
เฮ้ยโคตรฮาเลยว่ะ
กินข้าว30 วิ
โอ้ต้องกินข้าวอีกโอ้ยตายต้องกินข้าวอีก
ชาติกินข้าวด้วยลูก
ไป เริ่ม
เดี๋ยวเนี่ย
ตกลงเขาทำเหี้ยสำเร็จไหมเนี่ย
ไม่สำเร็จเลยอ่ะชุดนี้พร้อมไปโรงเรียนหน่อยยืนสิ
ไปโรงเรียนได้
อาจารย์
เนี่ยตัวเหี้ยอะไรเนี่ย
โหวตด้วยนะครับหมายเลข1ครับ นี่คือการ
แรงเชียร์แรงเชียร์
คนต่อไป
เดี๋ยว
ลูกยางแต่งตัวไปโรงเรียนเร็ว
เริ่ม
ไป
ก่อนได้ไหมเย็บ ก่อนเหรอ มึงจะใส่เหี้ยอะไรล่ะ เนี่ยไปช้างด้านมืดเลย
ไปแต่งหน้าโรงเรียนตัวเราต้องรีบนะ
แล้วแว่นกู
ไอ้เหี้ยแว่น
เบี้ยวเลยเบี้ยวแล้วน่ะเบี้ยวแล้วน่ะ
เฮ้ยไม่เล่นเดินเหยียบได้ฮะ
โอ้มาเลย
ตามที่พี่เขานะ
สตาร์ทเครื่องก่อนนะ
3 2 1สตาร์ทเครื่องก่อน ไป
มาเฮ้ยกูไม่ไหวแล้วนุ้ย
แล้วกูไม่ไหลไง
หมดเวลา
ทำอะไรก็ไม่สำเร็จเลยอ่ะ
มึงเล่นโอ้โห
เอ้ายังอาบน้ำไม่เสร็จอีกเหรออาบน้ำไม่เสร็จอีกเหรออะไรเนี่ย
โอ้ย
เอากินข้าวเลย
กินข้าว
ไปชุดเนี้ย
แม่
นี่มา
มึงให้กูแต่งสักนิดนึงแล้วค่อยๆพ่นก็ได้
ตาแดงตาแดง
อารมณ์เสียอารมณ์เสียอารมณ์เสียโกรธเหรอโกรธเหรอตาแดงกินข้าวด้วยลูกยาง
ไปเริ่ม
เอาเหี้ยมาใส่ว่า ความตายเหรอ ความตายใส่เหรอ
หมดแล้วเหรอ
หมดแล้วนี่
หมดแล้ว
หมดแล้วตายเลยเหรอ
ไม่มี
โอ้โห
ไม่มีทราย
เดี๋ยวเด็กหญิงลุกขึ้นหน่อยค่ะขอดูชุดไปโรงเรียนหน่อยแล้ว
เฮ้ยถือว่าโอเคนะไปได้ถือว่าไปมหาลัยได้ เอ้า
ไปเข้ามาลุกโอเค
โอ้ยเริ่ม
เช็ดหน้าก่อนเช็ดหน้าก่อนพ่อเช็ดหน้าก่อนเช็ดหน้าก่อนพ่อ ใกล้ใกล้ใกล้
แม่พูด
รักกันดิลูกต้องรักแม่ดิ
เหิน
ลูกน้องไปแต่งตัวไปโรงเรียนแล้ว
เอ้าไปแล้วแม่
เมื่อกี้กูเห็นอะไรกูเห็นตูดใช่ไหม
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยพอลูกพอลูก
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ทำไมคุณถึงได้แค่นี้ครับ
มันใส่ไม่เข้าเนี่ยไอ้เหี้ยตัวหมอยเลยไอ้เหี้ย
ให้มันชนะไปเลยให้มันชนะไปเลย
แต่งหน้า
เขาไปโรงเรียนเหรอหนู
ยืนขึ้นมาดอลลี่นะลูกโชว์ตัวหน่อย ประมาณนั้นอย่างนี้นะยืน ตาหล่นโอ้โหไอ้เหี้ยหลุมดำหนูแม่หนีไปแล้วลูก แม่หนี
แต่มึงไม่สงสารคนใส่ชุดต่อจากกูเลย
ไม่เป็นไร
สภาพ
หนูแต่งหน้าลูก
แต่งหน้า
แต่งหน้าไปโรงเรียนลูก3 2ไป
ไม่แต่งตัวไม่ทัน
ฉันจะทำยังไง
ต่อสิ เอาไม่ทำต่อแล้วนะ
หมดแล้วยัง น้ำลายดำปีเลย
ดูหูแม่งดิ
น้ำปลาผสมกับผงที่นี่กระแทกหน้าโคตรแสบ กูถามหน่อยรถน้ำมันเตาระเบิดได้ไงเนี่ยไอ้เหี้ย
ลูกน้องกินข้าวด้วย
เฮ้ยกินเร็วอ่ะ เฮ้ยกินเร็วแข่งกิน
โอ้เอาเกิดเลยตัดเอาเกิดเลยเหี้ยโอ้คลิปเดียวเกิดเลย
แม่เจอจังหวะกระชากเส้นหมี่จากรักแร้ไง
อ้าวที่หาเรื่องอักเสบหาเรื่องอักเสบซะแล้ว
พอรู้สึกไงบ้าง อะไรอ่ะ
หมอย เก็บหมอยด้วยครับเก็บหมอยด้วยเก็บหมอยด้วยค่ะ
ใส่ไม่ดีเลยกระโปรงอ่ะไม่เป็นไร
หนูพอที่จะไปโรงเรียนหรือยังคะ
ไม่ ตอนนี้หนูไปล้างได้ไหมแสบชิบหายเลยตอนนี้
เดี๋ยวคนต่อไปมาค่ะ ลูกหลาน
ครับ
แต่งตัวไปโรงเรียนลูก
ครับผมครับแม่
ไม่มีคนตายเครื่องให้กู
สบายกูละ
เร็ว
เฮ้ยอยู่ไหนเรามาดิ
ได้พอดีสวย
ได้
อันนี้จะรีบเอากินข้าวไปด้วยแต่งหน้าไปด้วยเลยไหม
คนหนึ่งป้อนคนหนึ่งแต่งหน้าครับ
กินข้าวแต่งหน้าพร้อมกันเลย
พร้อมกันเลยใส่แล้วใส่แล้วเดี๋ยวเราใส่แล้ว
เว่ยโซเทียนวันนี้วันตายของเจ้า
ลมแรงลมแรง
มึงเป่าตัวไอตัวไหนแต่งหน้าเมื่อกี้
สัตว์แก่จมูกไอ้เหี้ย
โควิดจนโควิด
เหี้ย
ไอ้เหี้ยมึงจะแย่ไปหาพ่อเลยไอ้เหี้ย เลือดแล้วมั้งข้างในเนี่ย
ตรวจโควิด
โควิดบ้านมึงไอ้เหี้ย
ไอ้สัตว์กำดาวเนี่ยกำดาวแตกเนี่ย
สีแดงสีมันเป็นสีแดง
สีแดงมึงไอ้เหี้ยมึงเนี่ย แดงเขาเนี่ยโผล่ข้างบนเนี่ย ไอ้เหี้ยมึงนึกว่ารู้ไอ้เหี้ย โกรธ
ไอ้สัตว์หยาบจัดเลย
เอาไป ต่อไปตาโอพี่สำราญแต่งหน้าให้
ตายแล้วเนี่ย
เดี๋ยวกูจะแต่งให้มึงงามๆ อีแว่น
ลูกอ๋อแต่งตัวไปเรียนแล้ว
ขอบคุณครับ
Bye bye bitch.
เวลา
ที่อะไรวะเนี่ย
เอาอะไรมาเมื่อกี้ว่าอะไรอ่ะ
อ่ะพอ
นักเรียนทำไมตัวนักเรียนไม่กินเบียร์เนี่ย
พี่สำราญไปใกล้ๆนะหนึ่ง
มา
สอง
จะกินได้ยังไง
เจ็บแค้นเคืองโกรธโทษฉันใหญ่
ไอ้เหี้ยอะไรวะเนี่ย มันมีเหี้ยอะไรวะเนี่ย เจ็บไม่ถูกเลย ไม่รู้เหี้ยอะไรโอ้โหน้ำปลา
โคตรเหม็นเลย
โอ้โห ใส่หมดซองเลย
ว่าไงเองเลย
ทุกคน
คนรอบข้างก็ไม่เอา
เหมือนเพิ่งออกมาจากนี่เลย เหี้ยแสบตาหมดเลยมึงเล่นมาขวดอะไรวะเนี่ย
เข้าไปยันไหนอ่ะหมดเลยหมดเลยแม่งไม่เหลืออะไรเลย
อ่ะมาคนสุดท้าย
เอ้าไปดักตามาได้ไหมบันไลแล้ว
ลูกเยี่ยมแต่งตัวไปเรียนแล้วลูก
เอาหนัง อ่ะแล้ววิ่งกูเข้าไปอยู่
โยนใส่แล้วไก่ไปแล้ว
อ่ะแต่งหน้าพ่อป้อนข้าวโอแต่งหน้า
เช็ดก่อนนะว่าติดป่ะ
โอ้ย
อุ้ยไอโอมึงมันเจ็บนะ มันหัว
บ้าปะเนี่ย มันแหลมในเหี้ย หน้ากูไม่เข้าตีนมึงแทงเลยก็ได้บ้า
บ้าเปล่า
โอ้ใส่แล้วไปกินข้าวลูก
ครับ
ไป
ฉีดยาให้ฉันตายไปเถิดหมอ
เวลาหมดแล้ววะเวลาไม่หมดเลย เดี๋ยว เรียกคนเป่าสงสารว่ะ มึงโอ้โหเวลามึงไม่หมด
เวลายัง
หมดเวลายัง
เดี๋ยวไอ้เหี้ยนี่เหมือนโดนตีแล้วหัวแตกหันข้างนี้หันข้างนี้ฝั่งนี้ฝั่งนี้ใช่เลยเดี๋ยวตีแล้วหัวแตก
มึงไปมุดท่ออะไรมาเนี่ย
ยิ้มไม่มีคำพูดเลย พอสอนกี่ครั้งแล้วเนี่ย มึงเอาทรายด้วยไหนอย่างเงี้ยความจริงมาทรายไว้ใช่ไหม
ไม่มี
อีหนูโรงเรียนให้ลอกท่อเหรอ
โอ้โหเขาเรียกว่า baby face ครับ
มาพากูไปล้างหน้าก่อน
จะไปโรงเรียนไปก่อนแม่กับลูกก่อนไปโรงเรียน
แม่อยู่ไหนก่อน
แม่
แม่มึงเป็นเฮียอะไรเนี่ย
ลองเลยลองเลย
เดี๋ยว ไอ้ตัวนี้ไม่ทันมันมองเลยไม่เห็นพาไปหน่อย
รักพ่อเปล่า
คุณ
รู้
ก่อน
ไอ้เหี้ยไอ้น้ำมันเครื่องไอ้เหี้ยมันล้างยาก รู้ด้วยเหรอ รู้ด้วยเหรอ
ไปแล้วค่ะถ้าชอบคลิปแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะคะถ้าอยากให้ Ozrealman เป็นนักเรียนเจอกับอุปสรรคอะไรอีกคอมเมนต์เข้ามา
ขอบคุณครับสวัสดีครับ
ใช่แล้วไฟมัน
Later ลูกสาวครับ อาบน้ำให้พ่อเป็นผู้พลภาพ
ไม่ได้ตั้งแต่โดนน้ำมันเครื่องเลย
พ่อพอจะเห็นหน้าคนทำไหมครับ
พ่อไม่ได้จำเลยลูกนัวไปหมด
ผมจำลักษณะได้ไหม
มันไวมากที่พ่อจำได้อ่ะ
เฮ้ยคนเจ้าชู้ แล้วคดีมัน30 ปีไปแล้วคุณพ่อมีว่าจะเอาเรื่องกันยังไงคนทำครับ
ก็ตามเวรตามกรรม EP หน้าลูก
เฮ้ยเอาคืนไวจังวะ
EP นี้สักอยู่สุดท้ายไงลูกถ้าออกแรกๆก็มันก็เบาๆลูกหลังๆก็หนักขึ้นหนักขึ้นเลยลูก
คุณพ่อตัวเหม็นคิ้วมาก
เหม็นคิ้วเลยเหรอ
เหม็นอะไรน้ำมันเครื่องหรือน้ำปลาหรือที่อะไรบ้าง